โอ้ พี่น้องเอ้ย ว้าเด็กน้อยขึ้นลงขึ้นลงบ่ยันตกบ่ลูก
เฮ็ดได้ทุกเลยลูกเอ้ ย
พวกแน่พี่น้อง เอาอันนี้มัดเอาอันนี้คือบ่หาตะปูมาตอกดีๆ ฮะ
ตะปูก็บ่มี
อ้าว
บ่มีเงินซื้อลูกเอ้ย
เอาลงลงลงคอลงอีกละ โอ้ยเนาะ ฮึ <laughs> คอลงคอลง ลงตกเลย เออ นี่ตัวไหนของพ่อนี่ให้พ่อใส่ลองเบิ่งของพ่อ พอลองใส่ลองเบิ่งประตู ฮึบพอดีบ่ เออใส่เสื้อแน่ละวะใส่เสื้อนะ สบายดี สบายดี สบายดีพี่น้องสาวสวน สู้ๆเด้อ วู้ ครับทุกพี่น้องเลยเนาะ เห็นแต่หัวพุ่งพุ่งอยู่เนาะ ก้นกระโดกกระโดกอยู่พี่น้องเลย <laughs> มันกำลังขุดอ่า ปลูกมันบ่พี่น้องเลยเนาะปลูกเนาะ ทิวทิวทัศน์สวยงามมันพี่น้องเลยเนาะทางขึ้นเมืองน้องพี่น้องเลย ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ฝากพี่ฝากน้องนะครับไปส้นกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเมืองเซโปนเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวพี่น้องเอ้ย <laughs> เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อหมู่เพิ่นกันเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะทางบ่าวบุญสาละวันกับพร้อมลุงจันทร์กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นเมืองเซเอ่อเมืองนองเนาะ อ่าไปซอยอีกบ้านหลังหนึ่งทางน้องพันธุ์เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีเห็นภาพบรรยากาศเนาะหลังจากฝนฟ้าอากาศตกลงใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดให้ธรรมชาติเนาะ ปง ใบไม้อ่อนขึ้นมาเขียวชอุ่มชุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย เราเห็นผู้ชาวสวนบนพี่น้องเอ้ยป๊าด อยากลงไปเยี่ยมยามมันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเครื่องของก็ยังบ่มีแจกแถมเนาะก็เลยบ่ได้ลงไปดอกพี่น้องเอ้ยรอบหน้าพุ่นแหละเนาะถ้าว่ามีเครื่องแจกของแถมตรงยังชีพพี่น้องเอ้ย ก็จะไปจับแจกจ่ายเพิ่นเนาะ มารอบหน้าถ้าเป็นไปได้พี่น้องน่าจะมีอุปกรณ์เนาะ อ่าทางให้ทั้ง ชาวไร่ชาวสวนเนาะที่มันขาดเขินอยู่คือ พวกกุ๊บเนาะเสียม จอบพี่น้องก็ต้องมักจกนี่แหละเนาะ อ่าเพื่อ ต่อแข่งต่อขาให้เพิ่นอุปกรณ์ให้เพิ่นเฮ็ดให้สวนนี่แหละพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องครับผมเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนำกันทางเดินเดินทางกันทางเมืองน้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเที่ยงแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าอากาศสิมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องพบพ้อนำกันเนาะนำทางสิพอจังแน่ไปพี่น้อง อ้าโธ่คัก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  ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปทำกันป้าทูสะออนเนาะฤดูนี่ยามนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ภูผาสีงดงาม เพราะว่าเพิ่นถูก หาฝนเนาะโปรยปลายลงมาเฮ็ดให้ ผลพืชชุ่มเย็นดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตัวสูงพอสมควรขึ้นมารอบนี้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เมืองนองโอ้ อาโธ สบายดีเด้อชาวสวนเด้อโอกาสหน้าเนาะถ้ามีโอกาสขึ้นมาอีก มีของแจกของแถมจะมาฝากเด้อ พี่น้องเอ้ย อ่า งามงามพี่น้องงาม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจาก เดินทางมาอีกได้สักระยะหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจาก ปีนภูปีนผาขึ้นมาทางเทิงแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ พอดีมาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะทางบ่าวบุญก็สิได้ซื้อน้ำใน ซื้อกระต้มขนมอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ได้ซื้อกับข้าวมาติดรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ น่าใช้เวลาเดินทางก็ไกลพอสมควรอยู่ กะเลยสิแวะ ซื้อน้ำก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะซื้อน้ำซื้อขนมซื้อนมไปแล้วไปได้รองท้องก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า อยู่หันค่าเพิ่นมีหยังขายเนี่ยเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะ น้ำใน ข้าวต้มขนมพี่น้องเอ๋ย อ่าบ่ได้รองท้องแน่ แม่ค้า โอ้มีขายหยังแน่นี่
มีแต่ตั้มมายังบ่มี
มีแต่ตำบ่ ตายคักบาด ข้าวเหนียวบ่มีบ่
ข้าวเหนียวบ่มี
ตายคักบาด <laughs> เยอะเข่าเด้เยอะเข่า อ่า ผมมีข้าวเหนียวซ้ำ มีปิ้งปลา โอ้ยเนาะโดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังหาซื้อขนม ซื้อนมเนยพอได้รองท้องก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ยังอีกระยะทางก่อนจะฮอดเป้าจุดหมายก็ประมาณอีกสามสิบกิโลพี่น้องเอ้ย มีแต่ภูแต่ผา เนาะอ่าแล่นรถก็สิบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อก็ประมาณ อ่า สี่ห้าสิบเนาะเพราะว่า
ค่อยขึ้นค่อย
ขึ้นค่อยลงค่อยพี่น้องเอ้ยครับเขามีพากระจาดแน่ยันแล่นไว้หลายก็ ปิวพี่น้องเอ้ยเนาะ คอยไปคอยมาพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะรอบนี้
ไปบ้านได้เนี่ย
อ่า ไปบ้านพูนบักมี่
พูดตรงนี้
โดย โดย หน่อย <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยววนกับจะถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องนะครับไปชมนำการระยะการเดินทาง ของลุงกับน้องเคยขึ้นไปรอบนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าสำหรับจุดหมายปลายทางจะได้พบพ่อยังแน่เนาะ ทางแคมทางพี่น้องเลยเนาะถ่ายทำบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ โดย ได้ไหมค่าช่วงนี้ขายดีอยู่บ่
บ่ได้ขายดีปานใดพอพอได้ขายอยู่แต่ว่าบ่ขายบ่ได้ขายดีปานใด
อืม ราคาดีบันไดเนาะ
บ่คือช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองหั้นได้ขายดี
อ๋อเป็นช่วงเนาะ
แม่น
ช่วงนี้คนไปให้ไปสวนเนาะ
ช่วงนี้เขาไปหายไปสวนกะแม่นแต่ว่าเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้มันเป็นช่วง
เด้อ
ปลูก
ปลูกเนาะ
ปลูกมัน
ถ้าช่วงพุ่นช่วงเพิ่นขุดพุ่นเนาะ
ปลูกข้าว ช่วงเพิ่นเก็บกู้
ถอนเก็บกู้
คือว่ากลมันหั่นเออได้ขายดีขายม่วนอยู่ช่วงนั้น
อ่า ช่วงสิ อ่าช่วงเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
แม่นแม่น
เด้อก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อ
แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ขายดีปานใดแต่พอได้ขายอยู่
เจ้าเจ้า หาเมื่อหน้าจะมาแวะเวียนเยี่ยมยามเอ้ยซื้ออุดหนุนใหม่ได้อเสยเด้อ
จ้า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 เออขอบใจหลายๆเดินทางปลอดภัยเด้อ
ขบุญเดินทางก่อนเนาะ โดยเจ้าเจ้า หาซื้อผ้ากระจาดไปแอมเพื่อนให้ทั้งน้องพันธุ์มันก่อนทางลงจันทร์เพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าโทรนำอยู่เนาะ <laughs> ฝนตกบ่มีบอลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไป ไปหับไปชมระยะการเดินทาง อ่าทางบ่าวบุญสาละวันกับลุงจันทร์เพิ่นว่าเป็นอะไรเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องไปหับไปชมกันเนาะไปพี่น้อง อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญก็ได้เดินทาง มาอีกสักระยะหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยก่อนสิเข้าบ้านโพนมักมี่เนาะ บ่าวบุญสังเกต เห็นเฮือนเฮือนหลังหนึ่งเนาะ อ่าเฮือนกลุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งบ่าวบุญ อ่าก็ยังบ่เคยได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อเนาะ ก็เลยได้สังเกตเห็นเนาะ บุญก็มีทั้ง แม่นิเนาะ เพิ่นฝากเสื้อผ้ามาจากขอนแก่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญก็เลยสิเข้ามาทักทาย ถามเบิ่งเนาะว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮือนมุงด้วยไผ่หญ้าเนาะ แน่ลงมาก็กระปอกกระแปด สามสี่หลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิเข้ามาถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ไหนเนาะ อ่า เวลาฝนมานี่ พากันอยู่จั่งใดพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็เฮือนบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นี่ พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งก่อนเนาะ โอ้แม่ตู้กำลังตำหูกอยู่อันนี้เนาะ สบายดีแม่ตู้
สบายดีลูกเอ้ย
สบายดีกำลังตำสิ้นไหมบ่
โดย
อ่าเฮ็ดสิ้นบ่นี่ฮะ
เฮ็ดชิ้นนั่นนี่
เอ
ตำอยู่นุ่งเองลูกเอ้ย
อ ตำนุ่งเอง
โดย
อืม หน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเจ้าบ่นี่
โดย
เอ
มันคอยนี่แหละ
ออยู่กันจักคนตู้
ชี้
สี่คน
โดย
อ่าอยู่กับลูกบ่
ลูกหนึ่งลูกผู้ชาย
อืม ลูกผู้ชาย <laughs> แม่ตู้ชื่อว่าใดๆขอโทษถามแน่
ชื่อมอม
แม่มอม
ไม่
อืมอายุจักปีแล้วแม่มอมนี่เนาะ
จักเขาก็บ่ฮู้ลูกเอ้ย
บ่ฮู้คือกันเนาะอันนั้นก็เฮือนลูกบ่น่ะ
เออ เพื่อนลูกนี่เพื่อนลูกอ่านผู้หญิง
อืมเบิดทั้งหมดทั้งมวลนี่มีอยู่สี่คนบ่
ลูก อ่าน มันก็สี่คนลูกช่อง
อืม
ผัวเมีย
อืม อ่าทั้งลูกก็มีสี่คนทั้งเจ้าก็มีสี่คน
โดย บ่ได้เฮือนเฮากันนี่นั่นเฮือนลูก
อ่าผัวเจ้าไปใช้ซะ
ไปแล้วไปอันนั้น
เอ่อ
ตักน้ำลูกเอ้ย
มาตักน้ำ
โดย
อืมตักน้ำอยู่ใช้กินนะตู้
ตักน้ำก๊อกแล้ว
อ๋อโดย <laughs> พากันกินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับเปลือเด้เนาะ
กินแกงหน่อไม้
อ้าวแกงหน่อไม้ อ่ายามมันน่ะเนาะ
โดย
อ่าพอได้หน่อไม้นะเลี้ยงชีพพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้บ่ต้องซื้อเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยพอดีว่าบุญมื้อนี้น่ะผ่านมาว่าสิเข้าไปทางบ้านโพนบักมี่
โดย
อ่าเห็นทาง เฮือนเฮือนซุมเจ้าน่ะเนาะบุญก็จะเข้ามาเบิ่งผู้เดียวบุญมีเสื้อผ้า เอาบ่เสื้อผ้า
เอาลูกเอ้ย
ตัวละ สิบพันกีบ เอาบ่
เอา
ฮะ <laughs> สิบพันกีบไปซื้อบ่
เชื่อลูกเอ้ย
ซื้อบ่
บ่มีเงินนะลูก
หาบ่มีเงินได้ซื้อได้ซั่น
<laughs> มันนี่เฮือนอยู่ๆก็บ่มี ข้าวอีกินก็บ่มีลูกเอ้ย
อืม ห่าน หากว่าสิซื้อสิบพันกีบเขาสิเอาว่าซั่นเนาะ บ่เป็นหยังบ่บุญ เว้าหยอกซื่อๆเด้อ
โอ้ย
บ่บุญเฮาขออนุญาตเด้อเฮาสิบ่บุญสาละวันเด้อ
โดยลูกเอ้ย
เฮาสิเอาเสื้อผ้า มาให้
โดย
มาให้ซื่อๆบ่ซื้อก็อย่าเด้อ
เออ
อ่าทางบ่บุญก็มีทางแม่นี่ใจดีจากประเทศไทยเด้อ
โดย
เพิ่นให้บ่บุญเอาเสื้อผ้ามาแจก อ่าลูกมีจักคนก็เล็กน้อยมีบ่
เด็กน้อยบ่มีหมด
อื
มีแต่ผู้ใหญ่ลูกเอ้ย
ม
ยังติดชามคน อันนั้น
ผู้ชายจักคนก็
ผู้ชายผู้หนึง
อืม ใช้ใช้ผ้าบ่เบิ่งลูกเทือนลูกเจ้าเบิ่งหา เฮาสิเบิ่งต้นโตคนใหญ่ส่ำใดเนาะแต่ว่าเบิ่งถ้าเบิ่งซ้ำว่ามีเสื้อผ้าแบบใดแน่เนาะ
โอ้ย
อ่าทั้งผู้ใหญ่และเล็กน้อยบ่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิคนเบิ่งตืม เจ้าก็นอนนี่เลยบ่
นอนนี่แหละลูกเอ้ยคันฝนตกกะ อันได้ไปนั่งเอา
ฮะ
คันฝนตกกะนั่งมันนี่หมดเปียก
ฝนตกก็นั่งเอา
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่มีเพื่อนอยู่บ่มีใครมัน
อื ม อันนี้เอาไม้สานเอาเนาะ
โดย
อ่า
ชานเอาไม้นี่ก็บ่มีใกล้ไปเอา ติบ้านนลง
อืม บ่ เออใช้เฮือนลูกเจ้าบ่พุ่นน่ะ
เออเออ
ไปเบิ่งเบิ่งพาเฮาไปเบิ่งเบิ่งตู้ อ่าขอบคุณแน่นะหนึ่งเนาะขอบคุณสิมีเสื้อมาให้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย อ่า อืมหันบ่พอบ่
พอนั่นแหละ
อืม
เท่าแล้วเฮ็ดเฮือนบ่ได้ลูกเอ้ย
อืมลูกเคยบ่มีบ่
ลูกเคยก็มีมาลูกเคยก็ บ่เป็นเฮ็ด
อ้าวลูกเคยบ่เป็นเห็ดว่าซั่นพี่น้องป้าซานบ่นี่ ฮะ
เราจะเอาดัง
โอ้เสาเฮือนบ่นี่
ชาวเฮือนแหละ
ฮะ มันบ่ดอกเดือกบ่มันก้นแล้วนี่
<laughs> มันหมดเพแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย ว้าเด็กน้อยขึ้นลงขึ้นลงบ่ย่านตกบ่ลูก
เฮ็ดได้ทุกข์แล้วลูกเอ้ ย
พวกแน่พี่น้อง เอาอันนี้มัดเอาอันนี้คือบ่หาตะปูมาตอกดีๆฮะ
ตะปูก็บ่มี
อ้าว
บ่มีเงินซื้อลูกเอ้ยทุกข์อะไร
พี่น้องเอ้ยอันนี้คือลูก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 สาวกับลูกเขย
โดย
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยซ่านเพิ่นกะ ล้มแล้วนี่นะ
<laughs> ลมมาอินอะไร
โอ้ยเนาะสบายดีเด้อ
ตามมันได้
สบายดี
สบายดี เออใช้หาเอาว่าพี่เบิ้งหาอ้าย ก็เอื้อยซื้อวันใดนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะคือมา เพื่อนคือมาเซสายเซขัวแท้นี่ ฮะสิรอดปีนี้อยู่บ่ผู้บอลลบเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เจียงแม่น ลูกสาวบ่สองคนเนี่ย
โดย
เออ
ลูกสาว
ชื่อว่าได้ไดเจ้านะเอื้อยจักปีละเจ้านะ
เดี๋ยวว่าก็ตะดัก
ฮะ บุ
ตะดัก
ชื่อมาด
บุ ซื้อมาด
โดย
บูอายุ เออทั้งเจ้าได้ซื้อได้อ้าย
สาร
บ่าวชานอายุจักปี
ประมาณ
อืม
วันเช้า
สองเอ็ดสองสองปีนี่แหละ
สิบเอ็ดสิบสองปี เพิ่นบ่ค่อยจื่ออายุตัวเองได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวด้วยซะ อายุจักปีลูกสาวเนี่ย
ห้าปีตัวนี้
ห้าปี
เกิดสองพันสิบแปด
เกิดสองพันสิบแปด
โดย
โอ้
อันนี้สองพันสาม
โดย
สามปีสี่ปีนี่แหละ
อื
ตาเว
ม <laughs> โอ้เป็นหยังคอมันเป็นหยังเป็นตุ่มบ่
<laughs>
หนูว่าบึ
ฮะ
เป็นตุ่มแล้ว
เออพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยอ่าคือว่าพากันเฮ็ดไม้ซานนี่
บ่มีเงินนะ
ผมมีเงินเอาเฮาไปหาตัดไม้ตัดหยังมาเสียบใส่นี่บ่ได้บ่
ตะนะ
ฮะ
ไป ตะ
ฮะ
เมียเวียกเกี่ยวว่า
แต่เฮ็ดเวียกตลอดมีเวลา
เฮ็ดเวียกตลอด บ่มีเวลาเฮ็ดเวียกหยังซุมื้อนี่
กลางคืนก็ไปกรีดยาง
ก็คือไปกรีดยางกลางเว้นเด้จ้ะ
กลางเว้นปลูกมันต้นและ
ปลูกมันต้น
โดย
โอ้
หาก็เมื่อไปปลูกมันต้นและอันนี้
บ่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานใหม่แท้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ
บ่มีเงิน
บ่มีมีเงินแน่บ่มีเวลาแน่พี่ปวกกินแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ข่อยเสียวแต่ซานเจ้านี่แหละ เนาะ อ่านี่พี่น้องเอ้ยเล็กน้อยซับ เจ้าบ่ยันตกบ่นาง ฮะ
เครื่องตกเอ้ย
อ๋อ พี่น้องเลย พี่ใช้ใช้ลงมาลุ่มพี่เบิ่งหาฮะเขาจะมีเสื้อผ้ามาให้ไหม มาลงมาทำกันมาเลยอ่ะพี่น้องเลย โอ้ลงมาลงมา คอยเด้อคอยเด้อพวกเจ้าพากันลงกันได้ใดนี่พี่น้องเลย อ๋อโต เอาลงลงลงคอยลงอีกละ โอ้ยเนาะ ฮึ <laughs> คอยลงคอยลง ลงตกเลย เออ พี่เซจนเบิดพี่น้องเลย อ่าโต นี่เนาะ มันสิไปได้นี่ไอ้มันชีวิตบ่นี่เดือนนี่นี่มัน <laughs> เอาพูดมาให้ไปคุยเนาะเพื่อนเพิ่นเพ่เนี่ยพอแห้งแล้วบ่มีเงินซ่อมให้เพิ่นอีกนี่พี่น้องเอ้ย เอออันนี้ทั้งเพื่อนพ่อเพื่อนแม่
โดย
อ๋อเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ก็โหดอันนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ พ่อพ่อ สบายดีตู้พ่อ อื
การิโน
ม กินข้าวกินน้ำแล้วบ่พ่อ
เนาะกินแล้ว
กินกับเปลือ
กินข้าวแจ้ว
กินกับแจ่ว
แจ้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ไม่อยาก
เนาะ
ไม่จะซื้อ
โอ้
ไม่ไง
อืม
ไม่ได้แจ้วลายแล้ว
อืม
ขาดแต่ลูกแต่ไข่ได้ลูกเอ้ย
ลูกที่ใคร
เกือบตาย
อืม เกือบตาย
โดย
เราตายช่องปี
ว่าสัตว์บาทนี่เนาะ โอ้ คอย เป็นห่วงแต่ซ่านเจ้าแหละเนาะ ย่านนอกน้องน้อยเพิ่งตกพี่น้องเลย เออไม่เนี่ยใช่คือไม่เจ้าบ่นี่ บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ไม่พอเท่านั่นแหละ
ฮะ ไม่พ่อเฒ่า
โดย
พ่อเฒ่าบ่ให้ลูกเคยเฮ็ดเฮือนบ่
เอาอย่างนี้เรา
เจ้าว่าสิเฮ็ดเฮือนเจ้า อ่า
ไม่เลย เบิ้งเฮือนไม่เท่านะลูกเอ้ย
อ่าเด้นี่เนาะ
หมดเพแล้ว
หาไม้แป้นเนี่ยตอกใส่นี่ เด้อเป็นตู้เด้อ
โดย
มีไม้คือบ่ตอกใส่ซั่น
กินน่ะบ่ลูกกะมีกะตะปูลูกเอ้ย
บ่มีตะปู
ตะปูก็บ่มี
เออมีไม้
ก็บ่มีเงินชื่อ
คนบ่นี่
คน
เอ้า ที่อยู่ในนี่อันนี้ เอ้าโอ้ยนอนบ่นี่
นอน
ไผนี่น่ะ ลูก
ลูก
น้องเมียเฮาแหละ
ฮะ
น้องเมียเฮาแหละ
น้องเมีย
โดย
ผู้หญิงบ่
ผู้ชาย
ผู้ชาย โอ้ยคือนอนนั่นนี่พี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะ อ่านอนพักเที่ยงเนาะ
เอ้ย
อ่าเพราะว่าช่วงเที่ยงๆมื้อนี้พี่น้องลบแดดลบฝนเนาะ ลูกจะมีสองคนเนาะ
โดย เอ้ย
อืม
เออ ไรยกเท่าไร เลยกระ
เจ้าซื้อหยังก็เฮาลืมแหละ
ชื่อมา
ชื่อมาด
ซื้อหมาด
โด
โดย
อืม ลูกสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเห็นเทือนกับพี่น้องเอ้ยไปสาวบุญเดี๋ยวสิเบิ่งเสื้อผ้ามาให้เด้อเขามีเสื้อเสื้อผ้าได้สิเลือกมาให้เด้อ หนึ่งสอง เด็กน้อยสองผู้ใหญ่สี่ห้าคนเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวบุญเอามาให้เด้อ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปเบิ่งเสื้อผ้าทั้งแม่นี้ก่อนมาแจกให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พี่ตัดภาพมาทางลุงจันทร์เฮาพี่น้องเอ้ย อ่ายังบ่ฮอดจุดหมายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีแวะผ่านมาก็เลยเห็นเฮือนหลังหนึ่งเนาะ อ่าจุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อโหยซานเพิ่นผู้ ไปคั่วเบิ่งเมื่อกี้นี่ป๊อดโต รอดได้มาช่วยนี่ได้จังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่า
อ่า
พี่น้องเอ้ย
ห่างหายไปโดนพี่น้องไอ้ที่พวกเราบ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
โดย
อ่ายังคือเก่าอยู่
นี่คือเก่า
อ่ามีแต่ผุพังไปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อื
อันนี้เคยเคยมาแล้วบ่ลุงจันทร์
ม เคยมาแล้ว
อ๋อ
มารอบก่อนเนี่ยก็มาแจกข้าวแจกของอยู่นี่ง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อบ่บุญยังบ่เคยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเคยมาช่วยเหลือเทื่อสองเทื่อแล้วแหละเนาะ
มาเห็นเพิ่น อ๋อ
แต่ว่า บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิ ยังทรุดโทรมแบบนี้คือเก่าหั้นนะคิดว่าเพิ่น
อืมไม้เพิ่นมีอยู่บ่บุญสังเกตเบิ่งเพิ่นว่าบ่มีตะปูเพิ่นว่า
อืม
มีไม้อยู่แต่บ่มีตะปู
บ่มีเด็กบ่มีหยังเนาะ
โดยบ่มีอุปกรณ์ครบเพิ่นว่ายังบ่ยังบ่ครบ
ยังบ่ครบนะ
เนาะ อ่า
สังกะสงกะสียังบ่ ยังบ่มีเพิ่นเลย
แม่น ตัวนี้บ่ปานใดดอกเรือนตัวนั้นพู้นพี่น้องเอ้ย ทางขึ้นน่ะโอ้จิควายหม้องในเสาเสหั้นเสนี่อยู่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะ
มีสองครอบครัวนะอยู่นี่
โดยบ่แม่นบ่บุญก็สิมาเบิ่งเสื้อผ้าทั้งแม่นี่เพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้เบิ่งซ้ำว่ามีเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่เนาะ
มันมีแต่ของผู้ใหญ่นะ
โอ้มีของผู้ใหญ่บ่
เดี๋ยวแบ่งให้เพิ่นเนาะ
โดยโดยมีผู้ใหญ่อยู่ห้าคนลุงจันทร์เด้อ ผู้ใหญ่ห้าคน เนาะ อืมแบ่ง
ส่วนหลายจะเป็นของผู้หญิง
อืม
อ่าที่อืม อ่ามื้อนั้นนะเพิ่น
โดย อ่ามาเลือกเพิ่นผู้ละโตสองโตเบิ่งพี่น้องเนาะแบ่งกันไปเนาะให้มันทั่วมันถึงพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ ตั้งอกตั้งใจเนาะอยากให้
มีตัวงาม
อ่า
ลองเบิ่งเทื่อมีไปจัก
ใส่ผู้ที่ว่าบ่มีหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
อ๋อ
โดยๆแม่น
ลองคักๆเลย
<laughs> อ่า โอเคอ่ะสำเร็จแล้วเนาะ
ลองดู
พอได้ปันกันพี่น้องเอ้ย
ให้ไปให้เพิ่นเลือกเบิ่งเด้อ
โดยโดยโดย โอเคไปพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นเอามาให้หนึ่งกระสอบเนาะ อ่าทางแม่นี่จากขอนแก่นฝากให้ทางลุงจันทร์กับพระบุญสารวัน ไปแจกจ่ายเนาะให้ผู้ทุกข์ผู้ยากกันนะพี่น้องผู้บ่มีเนาะ โอ้เราตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย เขาไปตีกลแล้วเราตีขอไปจักเนาะ อ่านี่เด้อเสื้อผ้าเด้อแม่เด้อ
โดยลูกเอ้ย
ทั้ง น้าสาวน้าบ่าวเด้อ หาเลือกเบิ่งเนาะตัวได้ใส่ได้ทั้งลูกทั้งเต้าใส่ได้บ่
โดย
นี่ ส่งอันนี้ส่งผู้หญิงนี่ นี่
ไหนมา
อ่า เลือกเบิ่งเบิ่งค่ะ เนาะ
เด้อ
อืม
เรื่องอะไร
โอ้ย นี่ตัวไหนของพ่อนี่ให้พ่อใส่ลองเบิ่งเบิ่งพ่อ
คนไม่ใช่อันนี้
พอลองใส่ลองเบิ่งเบิ่งค่ะสีน่ะงามแท้นี่แม่ใส่ก็ได้นี่เนาะ
ไม่ยอมมา
อืม โอ้ลองใส่เบิ่งอ่ะพอ พอดีบ่ฮึบ
ไหนอ๋อมา
อ่า อ๋ออ๋ออ๋ออ่อนอ๋อ งามเนาะ
งามนะ
อ่า
ลูกเอ้ย
เอาเยอะไหมเนี่ย
มันมีเสือ
อืม
นุ่ง
อืม เอาไปใส่เด้อตัวใดใส่ได้เลือกใส่เอาเนาะ
เอา
อ่า
ดูเอ๊ะ
อืมเลือกเบิ่งเลือกเบิ่งเนาะ ใส่
อายอดเล่า
ของเด็กน้อยบ่มีเด้อมามื้อหน้าบุญมีเสื้อเด็กน้อยบุญสิมาแบ่งให้เด้อ
โดยลูกเอ้ย
อ่าอีหล่าเนี่ยบ่มีเสื้อเลยพี่น้องเอ้ย อืม ใส่ลองซอบเบิ่งบ่ตู้ ฮึบพอดีบ่ เออใส่เสื้อแน่ละว่ะใส่เสื้อหนังเนาะหั่น
ไหน
สีส้มคักแล้วเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เออเอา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 ดีแล้วดีแล้วเนาะ อ่าแบ่งปันกันไปผู้เล็กผู้น้อยพี่น้องเอ้ย อืม
ไหน
<laughs>
อาจารย์ใช่มันก็เลยไม่เอาตามมันด้วยเอ็ดเลย
อ่า อืม
เอ็นเงี้ย
<laughs>
สิ่งเดียวแต่เอ็ด
ได้ได้
เอ็นลอง
เอ็ดเนี่ยเออยะเอ็ดละ
เออพอดมันพอด
เอ็ดละมา
อืม <laughs>
เอาหมดลูกเอ้ยมันมีเชื้อนุ่ง
อ่า เด้พอได้ใส่อยู่เนาะพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่
อ่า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 
ไหนกูโป่งอ่ะไม่จ่ายจ่ายกี่
<laughs>
ก็ไหนละอ่ะไหนอยากเนี่ย
เลย
โดยโดยโดยลูกเอ้ย
ได้แล้วเนาะ
เออขอบใจลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งอ่อนบนอ่อนยืน
ปันกัน โดย ขอบใจทั้งแม่นี้
โดย
แม่นี้โอ้สิ
แม่นี่
จาก จากประเทศไทย
จากประเทศไทยลูกเอ้ย
ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ที่เอาเสือมาให้
โดย
อืมโดยโดย อ้าวพากันกินอยู่ได้ข้าวน้ำซ้ำปลาได้มีอยู่บ่
บ่มีลูกเอ้
อื
ย
ม ไปหารับจ้างนะเนาะ
โดยหารับจ้างเวียด
รับจ้างยังซุ
รับจ้างงาน
จ้างเวียด
เงินเดือนก็บ่หลายนะประมาณ
หมดชื่อเขากิน
ประมาณ ล้านสอง ขีดอย่างสองคนเอาผัวเมีย
อืม ถูกเกือบกับพี่น้องขอโทษขออภัย เบิดอายุเลย
เกือบกระคานหมดลูกเอ้ยบ่มีเกือบใช้
โอ้ ยโดยโดยโดย อ่า มื้อหน้าบ่บุญมีเครื่องมาแหละบ่บุญสิมาแวะหาเด้อ
โดย
อ่าจะได้
เอ้ย
ปันปันกันไปเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเด้อหล่าเด้อ
โดย
มื้อหน้าบ่บุญมีขนมบ่บุญจะมาให้มื้อนี้บ่มีขนมซ้ำ เครื่องของบ่หลายพี่น้องมารอบนี้เพราะว่ามาเป็นเคสเนาะทางลุงจันทร์เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนอยู่ทาง บ้านโพนงมีเนาะก็เลยผ่านมาพอดีเลยสิ เห็นทางเฮือนเจ้าน่ะบุญยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อใดบุญสิมาหาใหม่เนาะ
โดย
โดย
โดยโดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อสู้ๆเด้อ
โดยดีไม่แห้งลูกเอ้ยอ่อนบ้นอ่อนยืน
โอ ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนนึง
อื โดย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 
อย่าเวลาต้องเอาเลย
เอาสำหรับมีแต่มีเวลาเบิ่งเด้อยันลูกตกเขื่อนนั่นแหละเนาะ <laughs> โดยโดย
จะได้ช่างกะชีลูกเอ้ย
เอ อสังกะสีกับบ่มีเนาะ เพื่อนพัวเบิดพี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้เนาะ อ้ายเอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะวุ้นกะฝากความพี่น้องเนาะ อ่าติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องเนาะครอบครัวใดที่ว่า อ่าทางพ่อแม่พี่น้องอยากครับ อ่าอยากสดอยากช่วยเนาะก็ พี่น้องเอ้ยก็ยินดีเนาะทาง อ่าเฮาหรือว่าทีมงานทางบ่เตียงทองยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้ออยากร่วมทำบุญนำผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ขาดผู้เขินเนาะผู้บ่มีเงินมีคำ เนาะพี่น้องเอ้ยว่าบุญทาท่าให้พี่น้องนะครับไปชมกันถ้าว่าท่านใดอยาก สนใจเนาะอยากอยากร่วมทำบุญนำก็ เชิญเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> โอ้เนาะเฮือนซานพี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดเฮือนอยู่เนาะ อ่าอุปกรณ์เฮือนก็ยังบ่มีมีแต่ไม้แต่ว่าตะปูก็ยังบ่มีเนาะสังกะสีก็ยังบ่มีเพิ่นว่าเนาะ หาเงินได้ก็พอได้แต่กุ้มปากท้องเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปซะพี่น้องคลิปนี้บุญก็สิขอลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันตลอดมาเบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆคลิปนี้ไปก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดินทางเข้าสู่ บ้านโพนบักมี่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยไป